หมอกรวินคลินิก โอ้ยบอยฉันตลกสุด ฉันตลก อันนี้แม่เรียนตัวคนนี้แม่กลัว
ต้องเห็นจังไหนตอนรับเพิ่น
ปรบมือค่ะ แม่ โอ้ยกูเรียนตัวสูใส่ชุดหมอนะแม่ประเด็น
เป็นลบ
กูเรียนตัวหมอเรียนใส่ชุดหมอด้วยแม่ประเด็นแม่พวกมึง
อย่ามา
เอาพวกนี้
หมอก่อนเมื่อเลือกตน
ใจจริงเหรอ
คือกันกันมึง เออบอกเลยนะ
เอาน้ำมาฟังไหน
ทำไม ใจชิบๆครับแม่ประเด็น เดี๋ยวมันเหมือนเดิม
นะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับ
มาพี่ สู่ที่วีรักหมอกรวิน
ตลกเหรอ เฮ้ยกูตลกกู อาย ตลกไหม โอ้ ตลกไหม
มันมาตามมันมาตามแล้ว
โอ้ยกูตลก มาเล่นโดนเนี่ย ไว้เล่นโดนเจ้า โอ้ คุณหมอมาคุมพฤติกรรมของบอสโนต
ครับพี่น้องครับแล้วครับผม ก้มเด้อก้มเด้อ ขึ้นฝั่งแล้วนะครับผม นี่แม่นมดูแลอยู่หมด อยู่ในความปลอดภัย
ดูแลทุก 24 นาที
อันนี้ใครขับสีเหลือง
ผม
เดี๋ยวบอสขอเดียว
ผมก็อยากได้เงิน
ว้าวความฉันความไม่เก่า
มาส่งแล้วนะครับปลอดภัยเลยพี่น้อง
ขับรถได้ใช่ไหมนี่
ได้ครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ